เกิดอะไรขึ้นกับผมฉันทำไมโอ้โอ้ไม่
ผมเป็นรังแคหนังศีรษะแห้งเหาขึ้นหัว
ฉันจะทำยังไงดี
เหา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  รังแครังแค
ผมแห้งแห้ง
เหาเหาเหา
คันหู
รังแครังแค
ต้องลองนี่สิ เฮ้ยเอาไป
มันสุดยอดมาก <coughs> มันสุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้โหดูผมเธอสวยเงางาม ไอ้คอเธอจะเคล็ดไหมนั่นนะปะโทเนี่ย
คุณค่าที่ฉันคู่ควร
ออริเชนช็อป
ฉันเหงาเหลือเกิน อยากมีใครสักคนมารัก อืม อืม แต่ผมมันไม่หล่อ สวัสดีพุงห้อย อยากหล่อใช่ไหมอยากหล่อใช่ไหม ลองกินนี่สิสิ จะเป็นณเดชน์สามคนในทันที เชื่อฉันสิสิ ของดีมันอย่างนี้นี่เอง ถ้าอยากจะรออย่างผมแล้วก็ ดื่มนี่สิ น้ำปะเชงโอเคเย่